สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นล่างสามตัวนะคะ เดินหลักสิบนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ ที่เข้างวดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีสูตรวิ่งล่างอีกหนึ่งสูตรนะคะ คลิปนี้นะคะ สูตรหลักสิบนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก แปดเก้า นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักแสนคูณสาม ใช้หลักสิบ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ใช้หลักสิบ ห้าคูณสามนะคะ ได้สิบห้า บวกศูนย์หลักสิบนะคะ แล้วก็บวกสามหลักสิบนะคะ ห้าบวกศูนย์บวกสามนะคะ เป็นแปด เลขเด่นคือแปดเก้าศูนย์นะคะ เข้าที่แปด ต่อมานะคะ สี่คูณสามนะคะ ได้สิบสองนะคะ บวกศูนย์หลักสิบ บวกแปดหลักสิบนะคะ สองบวกศูนย์บวกแปดนะคะ เป็นสิบ เลขเด่นคือศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ เข้าที่สองนะคะ หลักสิบ ต่อมานะคะ สามคูณสามนะคะ ได้เก้า บวกสามหลักสิบนะคะ บวกสองหลักสิบนะคะ เก้าบวกสามบวกสองนะคะ เป็นสิบสี่ เลขเด่นคือสี่ ห้า หกนะคะ เข้าที่สี่หลักสิบ ต่อมานะคะ สี่คูณสามนะคะ เป็นสิบสองบวกสี่หลักสิบ บวกสี่หลักสิบนะคะ เป็นสองบวกสี่บวกสี่เป็นสิบนะคะ ใช้ศูนย์เลขเด่นคือศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ เข้าที่สองนะคะ หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะ ศูนย์คูณสามนะคะ ได้ศูนย์บวกหกหลักสิบนะคะ แล้วก็บวกสองหลักสิบ ศูนย์บวกหกบวกสองนะคะ เป็นแปดนะคะ เลขเด่นคือแปด เก้า ศูนย์นะคะ เข้าที่เก้าหลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะ หนึ่งคูณสามนะคะ ได้สามบวกศูนย์หลักสิบบวกเก้าหลักสิบนะคะ สามบวกศูนย์บวกเก้าเป็นสิบสองนะคะ เลขเด่นคือสอง สาม สี่นะคะ เข้าที่สามนะคะ หลักสิบงวดต่อมานะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ หกคูณสามนะคะ เป็นสิบแปดนะคะ บวกหกหลักสิบนะคะ แล้วก็บวกสามหลักสิบ แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะ แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ สูตรนี้นะคะ ได้เจ็ด แปด เก้านะคะ ต่อกันด้วย สูตรเลขเด่นตัวเดียวสูตรสองตัวนะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะใช้หลักแสน แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะใช้หลักหน่วยคูณสามนะคะแปด บวกศูนย์ ได้ แปดแล้วก็เก้านะคะ เข้าที่เก้า ต่อมานะคะ เก้านะคะหลักแสนบวก เก้าคูณสามนะคะได้ยี่สิบเจ็ดนะคะใช้เจ็ด เก้าบวกเจ็ดนะคะ เป็นสิบหกเลขเด่นคือหกเจ็ดนะคะเข้าที่ เจ็ด ต่อมานะคะเก้า บวกเจ็ดคูณยี่สิบสามได้ยี่สิบเอ็ดนะคะเก้าบวกหนึ่งนะคะเป็นสิบ เลขเด่นคือศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะเข้าที่ศูนย์ ต่อมานะคะ สองหลักแสนนะคะ บวกศูนย์คูณสามนะคะคือสองบวกศูนย์นะคะได้ สองแล้วก็สามนะคะเข้าที่สอง หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ ห้าหลักแสนนะคะบวกสองคูณสามนะคะได้หกคือห้าบวกหกนะคะเป็นสิบเอ็ดเลขเด่นคือหนึ่งแล้วก็สองนะคะเข้าที่หนึ่ง หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะห้า บวกหนึ่งคูณสามนะคะคือห้าบวกสามนะคะได้แปดแล้วก็เก้านะคะเลขเด่น เข้าที่แปดหลักสิบแล้วก็เก้าหลักหน่วยนะคะ ถัดมานะคะ สี่นะคะหลักแสนบวก เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดคือสี่บวกเจ็ดนะคะสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดเลขเด่นคือหนึ่งแล้วก็สองเข้าที่หนึ่งนะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะสาม หลักแสนนะคะ บวกหนึ่งคูณสาม ได้สามบวกสามนะคะเป็นหกแล้วก็เจ็ดนะคะเลขเด่น เข้าที่หกนะคะหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ สี่หลักแสนบวกหกคูณสามเป็นสิบแปดคือสี่บวกแปดนะคะ เป็น สิบสองนะคะเลขเด่นคือสองแล้วก็สามนะคะ เข้าที่สองหลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะ ศูนย์นะคะ บวก แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่คือศูนย์บวกสี่นะคะ เลขเด่นที่ได้คือสี่แล้วก็ห้านะคะเข้าที่สี่หลักหน่วยนะคะ เมื่อถัดมานะคะหนึ่ง คูณ ขออภัยค่ะหนึ่งบวกสี่คูณสามนะคะสี่คูณสามเป็นสิบสองคือหนึ่งบวกสองนะคะ เป็นสามแล้วก็สี่นะคะเลขเด่นเข้าที่สาม หลักสิบนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้หลักแสน หกนะคะ บวก เจ็ดคูณสามนะคะได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ หกบวกหนึ่งนะคะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปดสูตรนี้นะคะ ใช้ตัวเดียวนะคะได้เจ็ดนะคะถ้าใช้สองตัวก็คือเจ็ดแล้วก็แปดนะคะสูตรนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ เดิน เดินที่แถวแรกนะคะเดินแถวแรกก็คือใช้ตัวเดียวเนาะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออกหกศูนย์นะคะ จนถึงงวดปัจจุบันเนาะยังไม่หลุดจากแถวแรกนะคะ จนถึงเลขที่ออกสามเจ็ดนะคะสถิติย้อนหลังตั้งแต่หกศูนย์นะคะทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเก้างวดนะคะงวดนี้นะคะถ้าเดินต่อนะคะถ้าไม่หลุดนะคะ ก็จะเป็นงวดที่สิบนะคะก็ขอให้สูตรเดินต่อเนาะ ขอให้สูตรเดินต่อนะคะ ส่วนสูตรแรกนะคะเป็นสูตรหลักสิบนะคะเลขเด่น ก็จะได้เจ็ดแปดเก้าเจ็ดนะคะตัวแรกเนาะก็จะไปชน กับตัวเดียวนะคะ ก็จะไปชนกับ สูตรสูตรตัวเดียวนี้นะคะ เจ็ดเนาะก็จะชนที่เจ็ดแล้วก็แปดนะคะงวดนี้นะคะ แล้วก็มีสูตรหลักสิบอีกสูตรหนึ่งเนาะที่แอดลงคู่กันกับสูตรนี้นะคะ แอดจะลงให้เป็นคลิปถัดไปเนาะเพราะว่าตัวเลขไม่ตรงกันนะคะแอดก็เลยไม่ได้นำมาในคลิปนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้ก็คือเจ็ดแปดเก้านะคะหลักสิบสูตรเก่าแล้วก็ ส่วนสูตรเลขเด่น นะคะตัวเดียวนะคะก็คือเจ็ดนะคะสองตัวก็คือเจ็ดแปดนะคะคลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ